ก็เป็นความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีนะคะ แต่ว่ามาดูอีกสถานการณ์หนึ่งที่ถือว่าเป็นสถานการณ์ร้ายรายวันนะคะ นั่นก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคใต้ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็ประณามการก่อเหตุค่ะ คนร้ายลอบยิงชาวบ้านค่ะ ก่อนเผาทำลายศพด้วยนะคะ แล้วก็โยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขณะที่ฐานพรานเองก็ปะทะกับกลุ่มคนร้ายก่อนที่จะยึดฐานปฏิบัติการ พร้อมยึดอุปกรณ์ประกอบระเบิดได้เป็นจำนวนมากด้วยกันค่ะ อุปกรณ์ประกอบระเบิดทั้งถังแก๊ส ปุ๋ยยูเรีย ระเบิดแบบขว้าง แล้วก็ลูกระเบิด อาร์ พี จี รวมกว่า ห้าสิบ รายการ เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ยึดได้จากค่ายพักชั่วคราว ของกองกำลังติดอาวุธ RKK บนเทือกเขาตะเวพื้นที่หมู่สี่ บ้านบือแจง ตำบลบองอ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส พันเอกรุ่งโรจน์อนันตโท ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า เปิดเผยว่า ของกลางทั้งหมดสามารถผลิตระเบิดแสวงเครื่องได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ลูกและค่ายนี้เป็นแหล่งประกอบระเบิดแสวงเครื่องของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ RKK ที่นำไปใช้ก่อเหตุร้ายในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งซ่องสุมของแกนนำระดับระดับปฏิบัติการที่เคลื่อนไหวในพื้นที่อำเภอระแงะ จะแนะและเจาะไอร้อง คือนายอัมรันมิง นายอุศนีบาโด และนายต่วนแซะ ต่วนกือจิ โดยก่อนลงมือก่อเหตุบรรดาแกนนำจะนัดประชุมวางแผนกันที่ค่ายนี้ด้วยด้านหน่วยข่าวความมั่นคงเปิดเผยว่าระเบิดที่คนร้ายเตรียมผลิตนั้น จะถูกนำไปใช้ก่อเหตุร้ายพร้อมกันในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งเป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปีที่นายมรอโซจันทรวดี แกนนำคนสำคัญถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญพร้อมพวกรวม สิบหก คน ขณะที่บุกโจมตีฐานปฏิบัติการของหน่วยนาวิกโยธินในอำเภอเจาะบาเจาะจังหวัดนราธิวาส พันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกรมนภาคสี่ส่วนหน้าได้กล่าวถึงกรณีกลุ่มคนร้ายลอบยิงชาวบ้าน ซึ่งเป็นสตรีก่อนเผาทำลายศพ ในพื้นที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเมื่อวานนี้ว่าเป็นพฤติกรรมที่กลุ่มคนร้ายสร้างสถานการณ์ แล้วโยนความผิดให้เจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเป็นการกระทำที่สังคมควรประณาม เพราะว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบคือผู้บริสุทธิ์ โดยตำรวจได้รวบรวมหลักฐานเพื่อนำตัวคนร้ายมาลงโทษ ส่วนกรณีเจ้าหน้าที่สามารถยึดค่ายปฏิบัติการกลุ่มคนร้ายบนเทือกเขาตะเวจังหวัดนราธิวาสได้ ถือว่าเป็นความสำเร็จเพื่อหยุดยั้งการก่อเหตุร้ายค่ะ